สงกรานต์ปีนี้หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจถือว่าคึกคัก
ค่ะ
ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันถือว่าพอสมควรนะครับเพราะคุณพ่อคุณแม่เองก็อยากจะพาลูกหลานของเราได้มาเห็นบรรยากาศของสงกรานต์วัยรุ่นเองก็อยากจะไปผ่อนคลายในช่วงนี้ คุณพ่อคุณแม่เองก็เห็นลูกๆหลานมีความสุขก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองได้มีการสำรองธนบัตรนะครับกว่า
ค่ะ
25,000 ล้านบาทไว้ในช่วงสงกรานต์นี้แหละนะครับคาดว่าพี่น้องประชาชนเองจะมีกำลังที่จะออกมาใช้จ่ายพอสมควรกระตุ้นเศรษฐกิจตามภูมิภาครายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจาก อ้ายแคน บอกข่าวครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับธนาคารแห่งประเทศไทยครับเพิ่นได้มีการสำรองเงินแบงก์ในช่วงของสงกรานต์กว่า 25,000 ล้านบาทครับนายสมบูรณ์จิตเป็นท่มผู้ซอยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ครับเพิ่นก็บอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 ความต้องการใช้เงินแบงก์ของประชาชนอยู่ในเกณฑ์สูงกว่าปกติโดยเพิ่นได้เตรียมสำรองเงินแบงก์ราคาต่างๆเพื่อรองรับความต้องการไว้อย่างเพียงพอพิจารณาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงมาตรการทางภาครัฐที่เกี่ยวข้องครับก็มีการประมาณการว่าธนาคารพาณิชย์สิมีการเบิกจ่ายเงินแบงก์จากธนาคารแห่งประเทศไทยในช่วง1สัปดาห์ก่อนเทศกาลสงกรานต์เป็นมูลค่าสุทธิประมาณ 25,000 ล้านบาทสูงกว่าประมาณการในปี 2565 อยู่ที่ร้อยละ 67 เนื่องจากว่าในปีนี้มีช่วงของมื้อหยุดยาวตามประกาศของภาครัฐและเอกชนต่อเนื่องกับวันหยุดสุดสัปดาห์และการมีกำลังซื้อจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศเริ่มกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับมื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ